สำบายดี สวัสดีครับผม พบกับบ่าวยะออนทัวร์ครับพี่น้องครับ มื้อนี้บ่าวยะออนทัวร์พี่น้อง สิพาพี่พาน้องครับผม กินข้าวกินน้ำครับผม เฮ็ดงานมาเมื่อยๆ พี่น้องครับผม มา มาครับ มาพี่น้อง นี่เลยพี่น้อง ต่อหน้านี่ครับผม ผัดเผ็ดกบพี่น้อง นี่นะครับ เป็นไง เป็นไงพี่น้อง เป็นตาแซ่บนะครับ ตอนใหญ่ๆ นะครับ ตักให้พี่น้องมาเบิ่ง นี่น่องกบพี่น้อง นี่นะครับ ข้าวสวยคือเก่าพี่น้องครับผม นี่ครับ พาพี่พาน้องลงมือครับผม กินข้าวครับผม ไป คำแรกพี่น้องครับผม เผ็ดรสชาติจัดจ้านเหมือนเดิมครับพี่น้อง แซ่บหลายครับผม ผักเครื่องเคียงก็จะมีพี่น้อง มะเขือ บักแตงครับผม ผักกาดนะครับ แก้เผ็ดพี่น้อง แบบเฮ็ดกับข้าวเผ็ดนะครับ นี่พี่น้อง ตอนใหญ่ๆ มันก็สิมีกระดูกนะ เพราะว่าเมนูนี้บ่าวยะเฮ็ดตัวนี้ สับผัดเผ็ดเป็นตอนพี่น้อง ผัดเผ็ดเป็นชิ้นนะครับ บ่าวยะเวลาหน่อยพี่น้อง งานหลายก็เลยขี้คร้านสับ เพราะว่าถ้าสับมุ่นๆ นี่พี่น้อง มันใช้เวลาโดนนะครับ บ่าวยะเคยแล้วพี่น้อง กว่าสิแล้วเนี่ย กบสองตัวนี่โดนแฮงนะครับ อ่ะ ไป พาพี่พาน้องใส่ปาก โอ้ย คำใหญ่ๆ พี่น้อง กบหน้านี้ก็สิเฒ่านะ กบเฒ่า <laughs> กระดูกมันแข็งเนาะ เอาพี่น้อง โห นี่ครับ พี่ๆ น้องๆ ครับผม ตอนใหญ่ๆ พี่น้อง เอาพี่น้องใส่ปาก ใส่ปาก เครื่องแกงพี่น้อง นี่คำใหญ่ๆ พี่น้อง เห็นบ่ ตอนกบเนี่ย ขากบ โอ้โห โอ้โห นี่เห็นไหมพี่น้อง คำใหญ่ๆ โอ้ เนื้อแน่นเนี่ย เมื่อมันเข้าหน้าหนาวแล้วแบบกบเข้าง่ายเนาะ แบบกบมันแก่แล้ว มันบ่แม่นกบวัยรุ่นแล้ว แซ่บ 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 โอ้ย เนื้อ มา ใส่ปากพี่น้อง เอาเบิ่ง ตอนกบเท่านั้นนะครับ ใส่ปากพี่น้อง มาครับ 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 พี่น้อง บ่สิว่าบ่าวยะได้ของแซ่บแล้วบ่เอิ้นพี่เอิ้นน้องกินเนาะ นั่งกินมิดอิ่มริมเลยว่าซั่น มา มาพี่น้องครับผม มาครับ มาครับ เนาะ ครับ อ่ะ พี่น้อง คำใหญ่ นี่ คำใหญ่สุดท้ายพี่น้อง เบิดแล้ว เบิดแล้ว โอ้ย พี่น้อง ผัดเผ็ดกบ ไป แซ่บ โอเคครับพี่น้องครับ ตอนนี้นะครับ บ่าวยะออนทัวร์พี่น้อง พาพี่พาน้องนะครับ กินพี่น้อง ผัดเผ็ดกบพี่น้อง เผ็ดๆ แซ่บๆ นะครับ หน้าไฮ่หน้านาพี่น้อง หน้าเกี่ยวข้าวเนาะ หน้าหนาวพี่น้อง กบเข้าไงพี่น้อง ได้กบเฒ่ามาพี่น้อง ผัดเผ็ดสู่พี่สู่น้องกินนะครับผม ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้บ่าวยะนะครับเนาะ ก็เป็นกำลังใจให้กันนะครับ ในการทำคลิปนะครับ บ่าวยะก็เป็นกำลังใจให้พี่ให้น้องครับ ในการทำคลิปเนาะ สู้ๆ ครับผม วันนี้บ่าวยะออนทัวร์สบายดี สวัสดีครับผม เจอกันคลิปหน้าครับ